สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา เอ่อ สาธิตนะคะวิธีการสวมใส่นะคะ wearable นะคะกับชุดชั้นในให้นมนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยหงใส่แบบเป็นคล้ายๆกึ่งๆ sport bra เนาะ แต่ตอนนี้ลองเป็นชุดชั้นในแบบให้นมเลยดูนะคะ ว่าจะใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าจะบอกก่อนนะคะว่าวิธีการเลือกชุดชั้นในเพื่อมาใส่กับ wearable เนี่ยอยากให้เพิ่มขนาดไซส์ที่เราเคยใส่ลงไปอีกหนึ่งไซส์นะคะ ซึ่งถ้าสมมติปกติเราใส่ชุดชั้นในไซส์ M ก็เลือกเพิ่มไปอีกเป็น L อย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะได้เผื่อพื้นที่ให้เขานะคะ ใน เอ่อ ในการปั๊มนมนะคะ ถ้าสมมติบีบคับมากเกินไป บีบรัดมากเกินไป มันจะทำให้ปั๊มนมไม่ออก หรือว่าจะทำให้เจ็บเต้านม แล้วก็เจ็บหัวนมอันเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้ก็สั่งชุดชั้นในมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนตัวคัพข้างนี้นะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ จะมาประกอบให้ดูกันตรงนี้เลยนะคะ ก็อันแรกนะคะ ก็จะเป็นเอาข้อต่อขึ้นมานะคะ ข้อต่อกรวยนะคะ เห็นไหมคะ ข้อต่อกรวยแล้วก็ประกอบกับซิลิโคน เห็นไหมคะว่าตรงข้อต่อตรงนี้เขาจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไร แง่งๆออกมานิดนึง แล้วก็ตัวซิลิโคนนะคะ กันย้อนนะคะ ตัวนี้จะมีร่องของเขานะคะ ประกอบให้ตรงนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นปากเป็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า จะหันหน้าฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ อ่ะ แล้วก็ประกอบใส่คัพเขานะคะ ทุกอย่างกดให้แน่นหมดนะคะ นี่ค่ะ ฝากรวยนะคะ มีให้สองไซส์นะคะ ตัวนี้ไซส์ยี่สิบสี่มิลนะคะ ส่วนไซส์ยี่สิบนะคะ ส่วนไซส์ยี่สิบก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ อันนี้ยี่สิบมิล อันนี้ยี่สิบสี่มิลนะคะ ต้องวิธีเลือกก็คือวัดขนาดหัวนมเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมุติว่าใช้ไซส์ยี่สิบได้ก็ใส่ไซส์ยี่สิบไปนะคะ ส่วนตัวเองต้องใช้ขนาดไซส์ยี่สิบเอ็ดมิลนะคะ ก็เลยต้องเลือกฝาปิดกรวยไซส์ยี่สิบสี่เพื่อมาใช้กับตัวสอดลดขนาดกรวยยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ ประกอบไปก่อน ประกอบให้ตรงนะคะ ปิดให้แน่นนะคะ ให้ดังแบบกรึบกรึบเลย อ่ะ เสร็จปุ๊บ ด้วยส่วนตัวอย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ ว่าหงต้องใช้กรวยไซส์ยี่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มี เราก็ใช้ตัวสอดลดขนาดซิลิโคนลดขนาดกรวยนะคะ สอดลงไปได้นะคะ เดี๋ยวก่อนไซส์ยี่สิบเอ็ด อันนี้มันอันเก่าแป๊บนึงนะคะ ไซส์ยี่สิบเอ็ด นี่ไซส์ยี่สิบเอ็ด ไซส์ยี่สิบเอ็ดมิลนะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อน สอดไปเลยนะคะ สอดแล้วก็กด นะคะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ประกอบแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ประกอบลงไปเลย เห็นไหมคะ แล้ววิธีการดึงออกก็หัน หัน หัน หันทุกอย่างเข้าตัวเรานะคะ ผลักออกนะคะ แต่เมื่อกี้เครื่องประกอบก็คือ รูดเข้าตัวเองนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ วิธีประกอบนะคะ รูดเข้าตัวเองนะคะ อืม สมมุติเวลาปั๊มนมเสร็จ รูดออกนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขาก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไป ใส่ในชุดชั้นในนะคะ กดนะคะ เปิดเครื่องนะคะ ตอนนี้นะคะ สถานะเขานะคะ อยู่ที่ขีดแรกนะคะ ขีดแรกจะเป็นการกระตุ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลเวลหนึ่งนะคะ สามารถปรับได้ถึงห้าเลเวลนะคะ หลังจากกระตุ้นให้สองนาทีนะคะ เครื่องจะเปลี่ยนเป็นโหมดปั๊มให้อัตโนมัตินะคะ โดยคุณลูกค้าไม่ต้องไปกดมันเลยนะคะ โหมดปั๊มจะเป็นสีน้ำเงินนี่นะคะ โหมดกระตุ้น สีขาว ปั๊มสีน้ำเงินนะคะ โหมดปั๊มสามารถปรับได้ถึงห้าระดับเหมือนกัน